What's in here?
โอ้ สุกแล้วนะคะ หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปนะคะ ดูสิคะ ขาหมูต้มเค็มของเรา น่ากินมาก ๆ เลย โอเค smell good.
Smell good?
Yes.
This one?
Yes.
Oh, look at that. Nice pork leg, yeah.
<laughs>
Get some juice. And one more.
One more
Yeah,
or enough?
enough.
โอเค เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ
And you?
Ready eat.
Yeah, can't wait. <laughs>
<laughs>
You?
ค่ะ
Swat, swaddy cup, everybody.
ค่ะ อันนี้เราเสร็จแล้วนะคะ มากินกันค่ะ
See, she look. Nice pork.
ค่ะ
Yummy.
อ่ะ อันนี้เป็นฝีมือของป๋านะคะ ทำเองค่ะ ขาหมูต้มเค็มค่ะ มากินกันค่ะ กินข้าวเย็นกันค่ะ
Mm.
นี่นะคะ มากินกันค่ะ
<laughs> I have a little bit. <laughs>
<laughs> อื
Mm.
ม
Bit of rice.
Hot.
Hot. Hot, that's hot.
อาหารบ้านๆนะคะ ไปซื้อเขากินก็จะราคาแพงมากเลยค่ะ ทำกินเองดีกว่า ประหยัดกว่า นี่นะคะ อืม
Mm.
อืม
See, yummy.
ละลายในปากเลยค่ะ อร่อยมาก ทำตามสูตรที่ป๋าทำให้ดูนะคะ เมื่อเช้า ทำตามได้เลยค่ะ อืม
That's good.
ยำเลย
Very nice, yeah. Amazing. Me, me, number one.
ป๋าอ่าพูดถึงแม่ยายนะคะ บอกว่าแม่ยาย number one เลยค่ะ ที่หนึ่งเลยเรื่องอาหาร อันนี้แม่ยายสอนป๋าทำกับข้าวนะคะ ป๋าชอบอาหารที่แม่ยายทำมาก
That is beautiful. Mm.
เนี่ย <laughs> กินง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปกินยาก ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้เรา ก็
I, I know what make it sweet now. Brown sugar.
<laughs> ทำกินเองจะประหยัดกว่า
Mm.
Sweet from sugar. อืม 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 อร่อยมากค่ะ เดี๋ยว อ่า ถ้ามีเมนูไหนที่อยากให้ป๋าทำให้กินนะคะ ก็แนะนำมานะคะ เดี๋ยวจะ อ่า ให้ป๋าทำให้กินค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย